สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องวันนี้ค่ะ ออกมาจากอำเภอสังคมนะเอ้ยไม่ออกมาจากอำเภอสัง
ออกจากป่า
ออกมาจากป้าเห็ดละสาพี่น้องมาเบิ้งตลาดเห็ดเด้อค่ะ ตลาดเห็ดที่หมองน้ำตกอีหยังกันล่ะ
ฐานทิพย์ฐานทอง
น้ำตกฐานทิพย์ฐานทองค่ะ ไปมาเบิ้งเห็ดน้ำกันก่อนค่ะคุณอ่ะยาวไปบุญอ่ะเนอะเธอน้องขาเราสมกันเด้อค่ะ คือเราเนี่ย ร้านนี้
นี่เห็ดผึ้งตอง
โอ้ยเห็ดไข่
เห็ดไข่
เด้ แม่นหมดบัดเนี่ย
นี่เห็ดไข่นะเออ
โอ้ถุงเราไหนน่ะ
ถามแล้วก็ไม่เอาบ่วะ
เห็ดไข่ค่ะเจ้านี่เห็ดไข่หลายเลย
ใช้บัตร
อันนี้ละโงกขาว
ละโงก ถุงละร้อยบ่
ถุงละร้อยถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะเห็ดไข่เนาะ อันนี้เห็ดผงก็เก็บที่หนึ่งใช่
เออ ทำไม่ได้นะ
อืมหามี
ใส่เอาแล้วดอกอันนั้นเลย
เห็ดไข่เนี่ย
เฮ้ยน่ะ
เขาลืมเคลียร์เห็ดไข่เนาะ
เอาถามเรา
เบิ่งเงินอีกคนเห็ดเบิ่งเนี่ยไม่ใช่เอาเนี่ย
ใช้ตรงนี้เนาะ
โอ้เห็ดเบิ่งเนี่ยเขาเก็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวถามเบิ่งก็เห็ดเบิ่งอันนี้เห็ดเบิ่งเนี่ยไม่ใช่ เห็ดอีหยัง เห็ดเบิ่งเข่าค่ะ
อืม
เห็ดตะไคร้ เดี๋ยวหาขึ้นไปย่างเบิ่งก่อนเนาะค่ะไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งก่อน บักนัด โลละหกบาท จ้าเดี๋ยวขอสมกันนะคะ มาเบิ่งร้านนี้กันค่ะ แม่นี่อย่างนี้
หมูเห็นละหมูเนี่ย
ขอเบิ่งแน
อันนี้เห็ดไข่เดี๋ยวถุงเดียวเห็ดไข่
่ เห็ดไข่หน่อย
จ้ะเห็ดไข่เห็ดปิ้งตำป่นเนี่ยจ้ะ
อันนี้เห็ดดิน
อันนี้เห็ดดินเห็ดละโงกอันนี้เห็ดละง่ากินได้คือกันแต่หักบ่ขายดอก
เอากินได้จังไหนจ้า
ขายก็ ขายเพราะว่าไม่เคยกิน
โอ้หลายที่เนาะ
อันนี้เป็นเห็ดละง่าจ้ะแต่ว่า
เต็มอยู่
เห็ดละง่าเขาละว่าตายเบื่อมันว่ากินได้จังพี่น้อง
แต่
กินได้รสชาตินี่สิแซ่บกว่าเห็ดปวกมันจะหวานคือเห็ดปวก
โอ้โหทิมบักหลายเป็นกอง
เออ
แต่มันจะบ่เหนียวจ้ะมันจะหยำ
เออ
บ่ครับ
อำบูธาตุอ่อนเมา
โอ้เพิ่นว่า
โอ้เมา
ไม่ว่าไว้นี่แม่ค้ากินจ้ะแต่ว่าผู้ใดเคยกินผู้เจ้าก็ถามรสดอกผู้เขาเจ้าเคยกินนะ
เบิ่งเลยนะจ้า เห็ดชนิดนี้เห็ดละงากนะค่ะบ่แม่นเห็ดละโงก เห็ดละงาก กินได้คือกันไหมค่ะว่าแต่ว่าสำหรับคนธาตุแข็ง
ว่าจับเปรียบเทียบกับพระเจ้าเบิ่งได้ว่ามันแตกต่างกัน
เอ้ยแล้ว
เอาลองเบิ่งนี่ได้แม่นะ
คือดอกมันแตกต่างกันจ้ะ
อันนี้เห็ดละงากมันออกดำๆ
จ้ะเห็ดละโงก ละโงกดอก
โอ้ยเพิ่งรู้ว่าเห็ดละงากกินได้
เออสีมันแตกต่างกันเด้
เห็นปะค่ะ คือกันเลยแหละ แต่ว่านี่มีอันนี้ด้วยค่ะนี่ คือกันเลยแต่ว่านี่ออกคล้ายๆอันนี้ออกขาวๆเนาะค่ะ
อย่าผสมมันเด้หยิบไปผสมมันเด้
เอาไปโคนเสื้อของบุญ
ใส่ผิดถุงนึง
เดี๋ยวหาไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะอ่อนสอนเห็ดเพิ่น
พูดไปหาทายไม่เห็นละโงกเหลืองคนหุ่น
คุณน่ะ หลายได้ช่วงนี้เนาะค่ะคุณน่ะ
จ้าหลายช่วง
อันนี้เห็ดละโงกเหลือง โอ้สีแดงก็มีค่ะ
เห็นแล้วงกแดงว่ะ
เจ้านี่หลายก็มี ของงอไข่ก็เป็นจากแม่คุณแม่
สี่สิบบาทจ้า
มาละสี่สิบบาทกันเถอะอยากปะ
มันหนึ่งเอาเนี่ยมันหนึ่ง
หวานปะ สดๆจากต้นเนี่ยค่ะ มีพวงพร้อม มัดละสี่สิบ อยากกินบักเงาะซื้อมาฝากแม่นะเพื่อน ซื้อบักเงาะกันค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยว
ซื้อละซีมได้
ครับ พัดลม พัดลม
อืมหวานเลยครับ แถมบ้างอ่ะ
แถมถุงนี่แหละลูก
<laughs>
แถมถุงจ้า
แถมถุงจ้ะ
บาจะมาได้เซเว่นบ่แถมถุงเด้เดี๋ยวนี้
แม่แถมถุง แม่
แม่ปลูกเองปะเนี่ย
จ้า
ปลูกเองมั้ง
จ้า
เห็ดงามงามประทางเราขึ้นไปเก็บเห็ดละค่ะมีต้นมะเงาะหลายเลย เดี๋ยวซื้อไปฝากแม่ครับ มาสอนเห็ดพวกนี้เนาะ
เอาตัวเห็ด
จ้าซื้อซอยแดง
ซื้อมาเติงโคกละ
ของเพิ่ม
ซื้อมาอันเขาเสริมกับซื้อโหลหนึ่งเยอะทั้งถึงบุญค่ะเห็ดจุ่มๆแต่ว่าเจ้านี้เพิ่นได้หลายอีหลีจะพาขึ้นไปเบิ่งอีกเนาะ
โอ้เฮ็ดขายพวกนี้
ไปเลาะกันค่ะแม่ได้แล้ววะ
ค่าลุม
ฮะเนี่ยเบิ่งเนี่ย
จะได้
อันนี้ว่าอะไรนี่
บ่ต้องเข้าป่ากันแล้วเนาะเข้าป่ากันห่มแล้วก็แล้วเนาะ
ดอกบานร้อยหนึงกับงานที่นี่แหละเนาะ
ได้หลายอยู่ครับ
เอาหาที่บาทนึงสบัด อ๋อได้หลายอยู่ตัวน่ะ
ไปเราไปซื้อครับ
เด้หาที่บาทด้วยกันด้วยน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวซื้อเนื้อกินก็ได้พุทธหนึ่ง ต้อง
ไปครับย่างไปเลาะเบิ่งตลาดเห็ดกันครับ
มาเบิ่งตลาดเห็ดอ่อนซ้อนค่ะคุณน่ะเจ้านี่ใกล้จะเหมือนล่าง
<laughs> ได้หลายครับ
โอ้สาวเชิม สาวเชิมมาเก็บเห็ดบ่จ้า
สังเกตเห็ด ไปพระฐานเพิ่นเอกสีค่ะ
ไปเก็บโคกไหนสาวเชิม
ไปพระฐานเพิ่น เอาหมาอีหยังเนี่ยจ้า
เก็บ
อันแค่
เห็น
ไปเก็บโคกไหนคะ
โอ้ยมาเบิ่งอันนี้
พูนครับวัดถึงๆครับบ้านห้วยเลี้ยงงัวมันครับ
ขอทายนี่นะจ้า
โอ้ยคือว่ามาเก็บผักกาดเสือ
มึงรู้พี่น้องพี่รีบอ่ะจ้า เดี๋ยวเอาไปเนาะ
นี่
เก็บเห็ดผักกาดเสือตัว
นี่ดอนเก่าเฮาแหละดอนข้างทาง
เบิ่งดูพี่น้อง
เพิ่นไปไข่มดแดงเพิ่นก็ออกคลิป
เฮ็ดละโงกสีแดงค่ะตอนสอนนี่เนาะ อันนี้เก็บมาหางลาจากเสือป่ะจ้า เอสีค่ะ
นี่
โอ้ยก็จะไปแวะอุ้มเพิ่นอันอันซื้อให้
เบิ่งอยู่ตลอดเนาะเบิ่งอัน
อ๋อขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
เบิ่งอันคลิปตลอด
ค่ะ
กินดีแล้วม่วน
เบิ่งคลิปเพิ่นไปเก็บเห็ด
โอ้ยตอนสอนนี่ไม่ได้บอกโซเฟอร์เนาะ
เพิ่นไปเยี่ยนไข่มดแดง
โซเฟอร์ผ่านละมือเนี่ย
ตอนนั้นอันไปอย่างก็ไปแกงอย่างแกงน้ำหวานก็หมกอย่างวะ
จ้าเกมนี้กินเพิ่น
หมกหมกอย่างนี้แหละเพิ่นไปแกงเออ
โอ้ รู้เด้อยังเลือกเต็มเลยขอเบิ้งนี่เด้อค่ะ
โอ้
โอ้ยเบิ่งบ่ได้เสียเงินเด้อ
เบิ่งดูปุ่นน่ะอันนี้ไปเก็บแถวเลยเนี่ยจ้า
ถ่ายรูปเด้อเพิ่นสั่งรูปเด้อ
ออกก็นั่น
ออกกัน อันนั้นเพิ่นเด้
อันนี้เห็นยุผาตากเสือป่ะจ้า
อ
แม่นจ้า
โอ้ยเขาไปผิดทางเนาะ
แซ่บแกงแซ่บจ้าคันใส่แป้งนัว
อืม เอาหนังสือมาถึงกันบ้านพี่น้องเพิ่นนั่นนะเพิ่นเอาไว้ให้
แกงแซ่บแซ่บ
แล้วของเก็บได้ย้วนเนี่ยสักหน่อยนึงเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดอันนี้ก็ได้อยู่ งามนี่เฮ็ดเปิดไกลๆบ่นี่ค่ะ อืมสั่งสอนนี่ขายดีๆเด้อค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เพิ่นก็เหิงอยู่ดอกค่ะขายได้ทุกเจ้าอยู่ทางไปทางมานี่เพิ่นกันนั่นเนาะค่ะแล้วเสริมได้มากันเลยอดบ่ได้ที่จะให้พี่น้อง
ระวังรถเถอะ
พาพี่น้องมาเที่ยวตลาดค่ะคิดพ่อตอนมาเที่ยวน้ำตก
ไปครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
หิวแล้วบ่เถอะ
ตามไปหาทิปสิ นี่อย่างก่อน
<laughs>
<laughs> คิดว่าได้ยินไหมตามไม่หาทิปสิ นึกว่าบ่ให้
ลูกนี่
นึกว่าบ่ค่อยๆบ่ให้บอกผู้ใด เอาสองไม้ ขนมโคกโบราณค่ะพี่น้อง เอ๊ะแต่ขนมอีหยังก็ล่ะ กินค่าขนมมันใบบัวน่ะ
ใส่ใบเตย
จ้า
ครับ
ขายดีๆเด้อค่ะ เฮ็ดได้ล่างเฮ็ดกันซื้อมา
<laughs>
ซื้ออีกก็ได้จ้า
อ๋อเราบอกเนี่ยหาไม่ใกล้อยู่เจ้า ซื้อของแล้วอยู่ค่ะ
เห็ดใครตัวค้าอยู่บ่เนี่ย
เหมาหมดไม่ใกล้เหมาหมด
โอ้อ่อนเห็ดจังอ่อนดอกกันใหญ่น่ะ
โล บาทอันนี้น่ะ
เฮ้ยเห็ดจังเลยเหรอ นั่นน่ะ
โอ้ยหยังหนา
แถมให้กับจุ่มนะ
กูด่าแล้วแถมให้
ซื้อจุ่มสิแถมให้
โอ้
มันก็ได้ค่ะ มันอันหน้ากลมบ่
เลือกข้างในครับ
ค่ะ ไม่ค่าเพิ่นลดให้ ซื้อไปไว้กิน
เพราะว่าเขาไม่ได้กินกับกินยาดอกถูกไปเรื่อย
จักรู้ล่ะ
ๆสิบโลละ
สิบโลกับซื้อใหม่พอดี
แล้วสิกินเหรอรู้
ซื้อไม่เห็นละโงกดอกนั่นแต่มันง่ายดี
ซื้อเห็ดได้มีถุงเดียว
เห็ดมันซื้อแล้ว
ถุงละร้อยนะ
เห็ดซื้อตั้งหลายแล้ว
บอกนัดแถมถุงไอ้เห็นถุงใหญ่บ่
บอมันง่ายแต่ไปโซ่เพิ่น
เออ ไม่พอสิบดอกเนี่ย
เอาเอาอีกค่ะ อยู่ข้างทางก็มีที่อยากซื้อแม่ซื้อ
ที่แถมให้
ไม่ไงอยู่ข้างทางก็มีว่าได้มาเที่ยวตลาดแล้วก็ซื้อแม่น้ำได้ยินว่าแล้วว่าจะแถมเห็ดให้ แบบใจที่แท้ซื้อบอกนั่นไม่ได้แถมเห็ด
แถมบักนัด บ่ได้แถมเห็ดก็แถมบักนัด
แถมเห็ดดอกนี้หันลาดีใจเลยนี่ สาวเสริมจะได้
เอามาใส่อีกสามหัวพุ่นละ
จารึกไว้
ตำขาไปรถเตี้ย
จ้าจะได้บอกว่าคุณแม่หรือไปซื้อบักนัดน้ำเราบักนัดน้อย
เมานัดเนาะ
ซื้อบักนัดเพื่อไปกินแล้วก็ให้เพิ่นกินน้ำข้าง
เอาไปไม่ใช่มีหมูแกงใช่บ่ละดอกเดียวอ่ะ แกงเห็ดดอกเดียวอ่ะ
มีอยู่หนูซื้อมาอยู่
เห็ดดอกเดียว
แม่ไก่ยังไม่แล้วเรื่องเห็ดอยู่ค่ะ
ใส่แล้วรถพวกเจ้าน่ะ
นี่ค่ะอยู่นี่
เดี๋ยวยกครับ
แล้วขาย
เออกำขา
บางคราวแล้วแถมเห็ดยักษ์อยู่น่ะ
กำขาเอาตัวกำขาตัว
<laughs>
เอายกมาแล้ว
จ้าเดี๋ยวหนูยกเองก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ผมดูคนเอาลงมาลงมาตลอดค่ะ
มันลงมาใหม่ตลอดครับ พูดนะ ไปไปแล้วขึ้นรถ
สองร้อย
โอ้
ยายอ้วนแล้วฝากสามอย่างสามร้อย
พูดนะครับจอดซื้อน้ำขังทางครับพี่น้อง
ตลาดค่ะ ช่วงนี้ตลาดก็คึกคักเนาะ
ตลาดเฮียดครับ
แม่เขาไปผิด คนบอกมายี่หมาจากเตือนออกกระดอกเรือ แม่ไก่ได้เห็นอีหยังแน่มาลุ้มตุ้มยัง
เฮ็ดเพิงเฮ็ดละโงก
ได้หลายเนาะ
ไป
มาเก็บอยู่คันโฮมไงนี่ได้หลาย
ไปเมื่อไหร่
<laughs> เขาคืนทางผิดเพิ่นบอกว่ายุบหาจากเสือเกิดบักหลาย อืม
อยู่นะมาไหม
ตลาดเห็ดค่ะพี่น้องคึกคักค่ะ มึงดูค่ะพี่น้องเพิ่นกะอันมาขายอยู่ตลอดพี่เพิ่นเป็น เอฟ ซี เมิร์ดเลยเนี่ยค่ะแถวขึ้นไปเนี่ย <laughs> คุณอาหารสอนปะค่ะ อันนั้นเพิ่นก็มาแตะหางบ้านอื่น มาแตะบ้านไหนจ้า มาแตะบ้านไหนค่ะ บันเดีย อ๋อ ใกล้ๆกันจ้า <laughs> พี่น้องเพิ่นมาจากบันเดียบันเซียนจ้าค่ะ หางบ้านอันหางธาตุอันพนมโอ้ยพ่อเมน อันนี้ พี เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยค่ะ ตลาดคึกคักดี ไป กลับแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อบอุ่นดีค่ะพี่น้องช่วงนี้ค่ะ อบอุ่นดี พี่น้องแล้วไก่เพิ่น เอฟ ซี เอาหมดเลยเนาะเธอเนาะ ต้องขอบพระคุณเพิ่นหลายๆนะคะเขาได้รับชมคลิปนี้เนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้สาวเฉิ่มน้ำค่ะอยู่เถอะอยู่ไอเนี่ยน้ำตกฐานท้องเนาะเธอเนาะ ตกฐานท้องค่ะขายเห็ดเพิ่นก็รู้จักสาวเฉิ่มหมดอยู่สาวเฉิ่มก็เพิ่งจะเก็บเห็ดอยู่ตั้งค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สิว่าเออสาวเฉิมก็สิได้หลายอยู่ดอกสาวเฉิมซื้อเอาน้ำ <laughs> กินบักเงาะพี่น้องกลับบ้านแล้วนะค่ะ เดี๋ยวเมื่อกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยไปลุยกันต่อนะเธอน่ะ เศร้าๆอยู่ค่ะ แต่ว่าโซเฟอร์มันไม่ได้ปล่อยหัว ก็เลยเมื่อบ้านก่อน มางอว่าสีดยา เพิ่นว่าแล้วค่ะ อืม กินหยัง ม่วนเนาะเฮ้ยเนาะ แล้วเสริมคิดว่าเสริมน่ะ สิมาอัน อีหยังก็ เต้าห้องนอนหรือพี่ แล้วเสริมสิมาเศร้าห้องนอนอยู่พี่ช่วงเห็ดออกนะพี่น้อง อืม แล้วเสริมสิมาเศร้าห้องนอนอยู่อยากมามาโรงแรมนี่นี่เด้อ นี่โรงแรมพร้อม เอาว่าเขาอ่ะ ช่วงเห็ดออก เออแล้วสิลูกอยู่ดอกเนาะเพิ่นก็โทรไปบอกคือเขาช่วงเฮ็ดดินเฮ็ดนั่นแหละเพิ่นเก็บบ่หมดดอก เออ สิงหาเด้อพี่น้องมาเด้อค่ะ ไปเป็นเดี๋ยวจะเสมอสิกลับบ้านก็เนาะเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเราเสริมกับสิไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะพามาชมตลาดเห็นแล้วก็มาเว้ามาจากกับแม่ค้าแม่ขายเพิ่นเพิ่นกับตลาดช่วงนี้ก็คึกคักอยู่ค่ะ ถึงสิเป็นช่วงโควิดแต่ยังไงคึกคักอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นกับไอ้ป้องกันกันเอาซ้อมเพิ่นดูทุกท่านมันก็ใส่แมสอยู่เนาะ ใส่แมสใส่หยังอยู่ค่ะต่างคนก็ต่างย่านระแวงกันอยู่แล้วก็ไอ้กับป้องกันไผป้องกันมันเอาเนาะพี่น้องถ้าหลงนะล้นซอยกันก็ใส่แมสล้างแอลกอฮอล์ก็สิพอไอ้ต้านได้อยู่ดอกเนาะเธอเนาะ อืม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ